ไปจ้ะได้เวลาไปทำงานอีกแล้วนะ วันนี้เนี่ยพระจันทร์เต็มดวงตอนน้าเดินมานะ เมื่อกี้เนี่ยกะว่าจะถ่ายเป็นคลิปเนาะ แล้วทีนี้มันก็มืดเกิน กะว่าเดี๋ยวพอมาถึงตรง ป้ายรถเมล์เนี่ย เดี๋ยวค่อยถ่ายเป็นรูป หรือว่าถ่ายเป็นคลิปนิดหน่อย แล้วก็เอารูปให้ดูว่าพระจันทร์เนี่ยกลมสวยมากเลย แสงแบบดีมาก แล้วทีนี้พอมายืนตรงนี้ไงจ๊ะ ไม่เห็นพระจันทร์เลยจ้า อ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยวลองดูว่าถ้าไปจนถึงสถานีรถไฟแล้วเนี่ย มันจะเห็นพระจันทร์ไหมนะ แล้ว จะว่ายังไงล่ะ <laughs> คือ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะทำงานเนาะก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แหละออกกะเช้าวันจันทร์ แล้วบอกกับเพื่อนเอาไว้อยู่ว่าบ้านเพื่อนเนี่ยเขาปลูก ต้นฟักทอง แล้วทีเนี้ยนะบอกว่าเดี๋ยวนะค่อยไปเอาอาทิตย์หน้า แต่นะบอกเขาไว้แล้วว่าเดี๋ยวตอนเช้าออกกะวันจันทร์เดี๋ยวน้านั่งรถเมล์เลยไปบ้านเขาเลย ให้บอกด้วยว่าลงป้ายไหนแล้วเดินไปไงเพราะ ตอนที่น้าเคยไปบ้านเขาอ่ะ เขามารับถึงบ้าน <laughs> เออ นั่นแหละ แล้ว เมื่อคืนฟังข่าวเนาะไม่ค่อยจะแบบว่า <sighs> คือ น่าจะพูดว่าไงอะทั้งโมโหทั้งเสียใจทั้งเกิดความกังวลใจให้กับตัวเองด้วยนะ คือสวีเดนเนี่ยมันไม่น่าอยู่เหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะก่อนหน้านี้นะก็เคยบอกมาแล้วว่าอาชญากรรมเนี่ยมีมากขึ้น แล้วภายในเดือนเนี่ยแบบว่าเขาฆ่ากันตายตั้งหลายศพแล้วอะคือยิงกันตายเลยหรือว่า วางระเบิดกันเลยโดยที่แบบบางทีอะยิงกันตายยิงกันแต่ตัวเองไม่พอนะมายิงโดนคนอื่นที่ก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยอย่างเงี้ย ซึ่ง อันนั้นอะทำให้โมโหนะด้วยแบบว่า จะ ทะเลาะกันเอาเองสองแก๊งสามแก๊งก็ไปจัดการกันเอาเองทำไมต้องเอาคนที่แบบว่าเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรเงี้ย ไป เสียชีวิตด้วยกับเหตุการณ์นั้นๆ ซึ่งแล้วเกิดความกังวลใจยังไง คือตัวน้าเองเนี่ยยังใช้ชีวิตแบบต้องออกไปทำงานใช่ไหม แล้วก็คือเจอผู้คนน่ะเยอะที่ตัวเองไม่รู้จัก ซึ่งก็ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าใครเป็นใคร คือตัวเองอาจจะไปอยู่ผิดที่ผิดเวลาแล้วโดนลูกหลงมาก็ได้ไง ถ้ามีเงินนะย้ายกลับบ้านแล้วเนี่ย กะว่าจะถ่ายพระจันทร์เต็มดวงให้ดูซะหน่อย ตรงนั้น <laughs> ก้อนเมฆดำปกคลุมหมดเลยโผล่มานิดเดียวอะ เห็นปะ ลมก็พัดเอื่อยๆน้อยมาก สวัสดีเช้าวันเสาร์จ้า <laughs> เลิกงานแล้วใกล้ถึงบ้านแล้วด้วย เมื่อคืนงานไม่เยอะเลย ต่างกันมากกับเมื่อคืนวัน อังคารถึงเช้าวันพุธนะ เมื่อคืนนี้เจอ คลอดไม่กี่คน เออ ของน้าเองเนี่ยได้คนเดียว เพื่อนที่ว่าเขามีนักเรียน ผดุงครรภ์เขาได้ไปสอง เพราะปกติแล้วเนี่ยคนที่ว่าเขามีนักเรียนผดุงครรภ์ก็คือเขาไปเรียนด้วยกันกับผดุงครรภ์แหละ แต่ก็จะทำงานด้วยกันกับผู้ช่วยด้วยไง เวลาที่มีนักเรียนมาอย่างเงี้ย ถ้ารู้ว่า มั่นใจว่าแม่คนไหนใกล้จะคลอดแน่นอน คือคลอดแน่นอนแล้วอ่ะเขาจะให้นักเรียนเนี่ย เป็นคนได้ แม่คนนั้นไปเพราะเขาจะได้เรียนว่าจะ ช่วยทำคลอดแบบไหนอะไรยังไงอย่างนี้ไง ก็เลยเวลาที่ได้นักเรียนบางทีก็ได้ช่วยทำคลอดแบบว่า อย่างน้อยๆ1 ถึง 2 คนเชียวนะ อ่ะ เนี่ยน้ากินอาหารเช้ามาแล้วนะจากที่ทำงานเป็นข้าวโอ๊ต ได้ยินน้าไหมอ่ะ ลมก็ดีดีอากาศก็เย็นอยู่นะเมื่อคืนฝนตก อ่ะยังไงก็แล้วแต่ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันนอนจ้ะแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ก็ไปทำงานอีกนะ มื้อเย็นของน้าวันนี้ก็ออกไปทำงานจ้ะเนื้อทอดกระเทียมเนาะราดข้าวแล้วก็มี น้ำพริกไตปลาแห้ง กาแฟเย็นเหมือนเดิมเลยแล้วก็อาหารเสริมนิดหน่อยเนาะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ให้ดูว่าเมื่อวานกินราดหน้า กุ้งกับลูกชิ้นปลา อ่ะยังไงเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนวันนี้เดนิสไม่อยู่บ้านนะเขาออกไปดื่มกับเพื่อนในเมืองนู้นน่ะกลับตอนไหนก็ไม่รู้แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่รับนะด้วยนะวันพรุ่งนี้ให้กลับบ้านเอง ไปจ้าได้เวลาไปทำงานแล้วนะอยู่บนรถเมล์เอ้ยอยู่รถเมล์ว่ะไม่ใช่แล้วรถเมล์ขึ้นมาแล้ว <laughs> ตอนนี้อยู่บนรถไฟจ้ะ เดี๋ยวรถจะออกอีก5 นาทีได้นะ คนว่างมากอะ ดูดิ ลงได้อีก ข้างหลังอะไม่รู้เนาะ แต่ว่าช่วงที่น้านั่งตรงเนี้ย โล่งมากทำไมวันนี้เขาไม่ออกไปเที่ยววันนี้มันวันเสาร์อยู่นะ ปกติเนี่ย วันศุกร์เสาร์เนี่ยจะมีคนเข้าออกไปเที่ยวไปหาดื่มไปหาอะไรนะแล้วเงินเดือนเนี่ยก็พอเพิ่งออก เมื่อวันที่26 25ของคนอื่นออกวันที่25ของน้าเนี่ยออกวันที่26เนาะเงินเดือนก็เพิ่งจะออก หรือว่า ตอนนี้วิกฤตแล้วจริงๆออกไปเที่ยวคงจะยากขึ้นหรืออะไรงี้ด้วยว่าเงินมันไม่ได้แบบ สะพัดเหมือนก่อนไง นะแต่ก็ไม่แน่นะในเมืองอาจจะคนเยอะก็ได้แต่แถวบ้านน้าเนี่ยไม่ค่อยมีคนเลยอะ สวัสดีเช้าวันใหม่จ้ะเลิกงานแล้วเนาะอ้าวเดนนิสมาพอดีเลย เดนนิสเนี่ยเขามารับแต่ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไม่มารับน้านะด้วยว่าเขาออกไปข้างนอกเมื่อวานใช่ไหมอย่างที่บอก แต่ว่าเขาตื่นเช้าเขาก็เลยมารับ ก็โชคดีของน้าไปเพราะถ้าไม่งั้นนะโอ้ใช้เวลาเดินทางกลับบ้านนะชั่วโมงครึ่งกว่าจะถึงบ้านถึง9 โมงกว่า นะไปกันดีกว่าเขามาแล้ว อ๋อเมื่อคืน งานพอดีพอดีจ้ะน้าเนี่ยไม่ได้อยู่ทำคลอดกับใครเนาะด้วยว่าเขาอะปากมดลูกเปิดหมดพอดีแต่ว่าหัวน่ะยังไม่ต่ำลงมามาก มื้อเช้าจ้า แมคโดนัลล์เนาะแต่วันนี้กินเป็นแฮมเบอร์เกอร์อันใหญ่ The Big Mac พอดีว่าเขามีราคาดีเนาะไอ้อันเนี้ย แค่เฉพาะแฮมเบอร์เกอร์นี้เนาะ ราคา 39 Swedish crown แล้วก็ค่าน้ำอีก 22 น้ำแอปเปิล ก็ทั้งหมด 2 คนผัวเมียเนี่ยกินกันร้อย เท่าไหร่วะ อ่ะร้อยกว่า
122.
122 โครน ไปจ้ะไปทำงานกันคืนนี้คืนสุดท้ายแล้วนะ <sighs> ในที่สุดก็เดินทางมาถึงคืนสุดท้ายของอาทิตย์นี้ แล้วออกกะเช้าวันจันทร์เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเอา น้าได้บอกแล้วเนาะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เลิกงานแล้วจะไปเอาฟักทองที่บ้านเพื่อนเขาขายกิโลละ15 Swedish crown แต่ว่าฟักทองที่ปลูกเองเนี่ยน่าจะ อร่อยกว่าเพราะว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใส่สารอะไรใดๆอะเนาะ นั่นแหละก็เลยว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอา <laughs> บอกเขาไว้ว่าเอาไว้ให้พี่ลูกนึงนะแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าลูกขนาดไหนแล้วถ้าเกิดว่าเขายังมีอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเอามาสัก2ลูกลูกสาวนะเนี่ยชอบกิน เผื่อจะได้ว่า เอาไปให้เขาบ้างนะเขาชอบกินผัดฟักทอง ส่วนตัวน้าเองเนี่ยนึกขึ้นแล้วว่าเฮ้ยเอาฟักทองไปทำอะไรกินดีวะน้าเนี่ยมีผง อะไรวะ แกงเลียงอยู่ก็เลยว่าเฮ้ยน่าทำแกงเลียงกินซดน้ำร้อนๆเนาะวันนี้อากาศหนาวด้วยช่วงนี้เริ่มหนาวแล้วจ้ะ ไปทำงานกันดีกว่า มื้อเย็นของน้าวันนี้จ้ะด้วยว่าอยู่คนเดียวเนาะแล้วก็เมนูเนี่ยเดนิสเขาไม่ค่อยชอบ ก็เลย ทำกินเอาเองคนเดียวแล้วกินยันวันพรุ่งนี้เลยเป็น ทะเลผัดผงกะหรี่จ้ะทะเลของน้าเนี่ยก็มีแต่กุ้งกับหนวดปลาหมึกแค่นั้นเนาะ ส่วนในผงกะหรี่นั่นก็ซื้อมาแบบสำเร็จรูปจ้ะ เดี๋ยวไงนะขอตัวไปกินก่อน ใช่เมื่อวานนี้เดนนี่เขาทำคั่วกลิ้งเนื้อเนาะก็มีคั่วกลิ้งเนื้ออีกหนึ่งอย่าง มื้อเย็นของน้าจ้าวันที่4เนาะก่อนไปทำงานคั่วกลิ้งเดนนี่ทำไว้หลายวันแล้วแล้วก็มีไข่เจียวผักเนี่ยเอาเป็นแครอทแทนกาแฟเย็นเหมือนเดิมจ้ะผลไม้เป็นสับปะรดปกติผลไม้ไม่มีเนาะ แล้วก็มีกากหมู อ่ะเดี๋ยวไงนะขอตัวไปกินก่อนวันนี้เนี่ยไปทำกะที่เปลี่ยนนะ